สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ ได้อยู่ญาญ่าณเดชน์ทิ้งทวนวันฮาโลวีน เปิดภาพคู่ตรงธีมไหม ดูกันเอง หวานหวานทุกเทศกาลก็ว่าได้สำหรับคู่รักคนดังญาญ่าอุรัสยาและณเดชน์คูกิมิยะ ที่วันฮาโลวีน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ก็เผยภาพคู่ที่แคปชั่นบอกว่าฮาโลวีน แต่ชุดนี่สิมาถูกธีมไหมเอ่ย ลองไปชมกันดู ไปตัดสินกันเองนะจ๊ะ ไม่ทราบว่าคู่หวานญาญ่าอุรัสยาและณเดชน์คูกิมิยะมาผิดงานหรือเปล่า เพราะว่าเสื้อผ้าหน้าผมและแคปชั่นที่บอกว่าฮาโลวีนนั้นช่างแตกต่างเหลือเกิน ซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ทัพคนบันเทิงก็ได้เผยโฉมชวนหลอนในห้วงวันฮาโลวีน สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันไปแล้ว ส่วนคู่หวานคนดังคงจะต้องการทิ้งทวนแบบหวานๆให้ชมกันหรือเปล่านั้น โดยภาพคู่งานคู่ดังกล่าวนั้นสาวญาญ่าได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมพร้อมแท็กไปหาหนุ่มแบรี่ณเดชน์หวานใจ สำหรับอินสตาแกรมของญาญ่าอุรัสยาที่โพสต์ภาพคู่หวานใจหนุ่มแบรี่ณเดชน์นั้นเจ้าตัวเขียนแคปชั่นไว้ว่า It's still Halloween somewhere right ซึ่งชุดคู่หวานดูยังไงก็ไม่เหมือนฮาโลวีนอยู่ดีเพราะว่าญาญ่าแต่งเป็นแอลสาวหูยาวในชุดสีเขียวที่คล้ายๆกับภาพยนตร์ดังเรื่อง The Lord of the Ring ส่วนหนุ่มแบร์ณเดชน์ก็จำแลงร่างให้คล้ายๆกับการ์ตูนดังอย่างมนุษย์หินฟลินสโตน แม้ว่าฮาโลวีนสำหรับคู่ญาญ่าณเดชน์จะดูไม่น่ากลัวชวนหลอนไม่ค่อยจะเข้าธีมผีเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าภาพคู่นี้ที่ออกมาก็ตรงใจตาร์ทเข้าไปถึงกระดูกดำของแฟนๆ คู่หวาน เอ็น วาย ได้อย่างแน่นอน เพราะน้องจะดูหวานแล้วยังมีความน่ารักทะเลนกวนๆซ่อนอยู่ด้วย รอบหน้าทั้งคู่จะมาแต่งตัวในธีมไหนอีกนั้น ต้องมารอชมกัน โพสต์ภาพนี้ไม่ได้วิ่งหนี มีแต่วิ่งเข้าหาละจ้าแบรี่ญาญ่า ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ